วันนี้นะครับก็เป็นวันเกิดของแฟนผมนะครับ ภรรยาผมนะครับ ที่อยู่ด้วยกันมาก็ร่วมๆจะสิบหก สิบเจ็ดปีแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเซอร์ไพรส์แฟนนะครับ ว่าวันเกิดเขา ก็คือเราก็อยู่ด้วยกันมา โหยาวนานมีทะเลาะ มีอะไรกันบ้างนะพี่ในชีวิตคู่ แต่วันนี้ผมจะมาเซอร์ไพรส์เขา ผมก็จัดเตรียมเค้กไว้ด้วยแล้วฮะแล้วก็มี น้ำใจเล็กๆน้อยๆที่เขาทำงานมาเหนื่อยเขาเป็นเขาไม่ไม่มีเงินเดือน แล้วก็ที่สำคัญผมจะให้ทุกปีในวันเกิด แต่ปีนี้ก็จะเพิ่มให้นิดหน่อยนะครับ ปีนี้นะครับผมจะให้ ให้ให้ให้เมียนะครับ อันนี้ผมจะให้เขาสองแสนบาทนะครับ ฝากไว้นะครับ ฝากลุ้นด้วยนะครับว่า แฟนผมจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday Happy birthday
birthday to you.
อ้าวดับไปหนึ่ง
Happy birthday to you.
บายบาย
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อีกรอบครับ Oh, happy birthday to you. Happy birthday to you.
ผมใหม่เท่าไหร่
Happy birthday, happy birthday.
ขอให้ผัวรัก รักหลง ขอให้ผัวให้ห้าแสน
อ่าทางร้านเดลวันก็ขอร่วมอวยพรให้เจ้าของวันเกิดวันนี้นะครับมีความสุขนะครับ
ถ่ายท่านี้หน่อยจิถ่ายรูปถ่ายรูป
เจ็บอย่าจนนะครับผมสุข Happy birthday, happy birthday to you.
อ้าวมี ด้วยเหรอ
Oh, happy
Happy birthday
ไหนบอกว่าจะลอยจุไม่ลอยจุ
birthday to you.
ก็ไม่รอก็ใส่เลย
Happy birthday to you.
ถ้าบอกว่าจะ
Happy birthday, happy birthday
สั่งมาจากดอนเมืองเลยนะ
เหรอ
เออ จริงนี่ให้พวกนี้มันทำงานกัน
to you. Happy
โอ้นึกว่าไม่มี
ขอให้มีแต่ความ สุขดี
birthday to you.
อ้าวดับไปหนึ่ง
Happy birthday to you.
บายบาย
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อีกรอบครับ Oh, happy birthday to you. Happy birthday to you.
ผมใหม่เท่าไหร่
Happy birthday, happy birthday.
ขอให้ผัวรัก รักหลงหลง ขอให้ผัวให้ห้าแสน
อ่าทางร้านเดลวันก็ขอร่วมอวยพรให้เจ้าของวันเกิดวันนี้นะครับมีความสุขนะครับ
ถ่ายท่านี้หน่อยจิถ่ายรูปถ่ายรูป
เจ็บอย่าจนนะครับผมสุขสันต์วันเกิดครับ
เอาแก้ม
Happy birthday to you.
อย่าพูดเยอะ เอา อธิษฐานหน่อย
สุขสันต์วันเกิดนะ
เราให้กลับ
เป่าไหม
ครับขอให้ท่านสุขสันต์
ก่อน
มีผู้เป่าไหม
นะครับขอบคุณที่ร้านเดลวันนะครับเชิญเนาะ
เอ๊ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ครับ อ่ามีของขวัญมาแจกให้ด้วย
อ่าของขวัญหน่อยของขวัญหน่อย
เฮ้ยดิ ทำไม ห้าแสนใช่ไหม
อ่ะอันนี้ให้ เก็บเก็บไว้ดีๆ สองแสนบาทนะครับสองแสนบาท
ไหนบอกว่าจะให้กระเป๋ากุช
ไม่ให้
ชาแนล
ให้สองแสนพอ
โอ้
อย่าพูดเยอะ เก็บไว้ โอเคหวานเจี๊ยบนะครับเฮงๆรวยๆครับผม
To you. Happy birthday to you.
ใส่แมส
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ้วนกลัวอ้วน ใส่แมสด้วยใช่ไหมลูก
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจบก่อน
Happy birthday, happy birthday,
ทุกคนจับจ้องมาที่นี่
happy birthday.
เด้
Oh, happy birthday to you.
ขอให้มีความสุขขอให้ผัวรักผัวหลงขอให้
Happy birthday to you.
ร่ำรวย มีโชคมีลาภ
Happy birthday, happy birthday. อ่ะก็ขอให้สุขสันต์วันเกิดนะครับวันคล้ายวันเกิดวันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผมขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครั
อ้าวเอาอย่างเองรวยรวยร่ำรวยร่ำรวย
บ Happy birthday to you.
หวานเจี๊ยบ อันนี้เจ๊ให้นะครับ
Happy birthday ซอนาใช่ไหมตลอดสแล
เจ๊ยกมือหน่อย Birthday to you yeah yeah
ใจฟูมาก
อ่ะสุขสันต์วันเกิดซ้อนน้ำแล้วกันนะครับวันนี้นะของตานะ
เจ๊ขอบคุณค่ะ
อันนี้พี่พอไปพอหน่อย
ใช่
อ่า
ขอบคุณเพื่อนหญิง หญิงหญิง
Happy birthday
เพื่อนหญิงใช่ไหมหญิงใช่ไหมโอเคขอบคุณครับหญิงรู้เรื่องอ่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆเลยกันนะครับสุขสันต์วันเกิดนะ